พันธุ์ฟักเขียวสักวัน เมล็ดพันธุ์ฟักเขียวหรือว่าฟักหม่น ลุงวัตรเก็บมาจากต้นละ แก่นใหญ่ๆ เฮาคัดเลือกพันธุ์ไว้ วันนี้ลุงวัตรจะมาเก็บเม็ดพันธุ์มัน กับวิธีก๋านเก็บเม็ดพันธุ์เป๋นอย่างใด เดี๋ยวลุงวัตรขอเจิญท่านผู้ชมฮับชมแล้วก็ตวยลุงวัตรไปเก็บเม็ดพันธุ์พร้อมๆ กั๋นเลยครับ ฟักเขียว แก่นนี้แก่นใหญ่ๆ ลุงวัตรเก็บไว้เป๋นเจื้อ หรือว่าอาจจะทำเอาเมล็ดพันธุ์ก็หลายแก่นอยู่ แต่แก่นนี้แก่ ก็น้ำหนักนักอยู่ ใหญ่ ลุงวัตรปลูกช่วงเดือนเมษาเนาะ แล้วก็เก็บผลผลิตละ เอาไปขายได้จะหลายอาจยกละ ก็แก่นใหญ่ขนาด บ่ฮู้จะหนักเต้าใด เดี๋ยวเฮาลองจั่งผ่อกำ ว่าจั่งผ่อกั๋นเนาะ เดี๋ยวจั่งผ่อสักกำว่ามันหนักกี่กิโลกั๋นนี่ เกือบ 9 กิโลนะครับอะ โอ้โห มีเกือบ 9 กิโลเลย แก่นนี้แก่นใหญ่ๆ ครับ เกือบจะ 10 กิโลเนาะ 9 กิโล ใหญ่อยู่ อันเดียว เฮาจะผ่าเอาเม็ดในมันครับ เอา ลุงวัตรจะผ่าเอาเม็ดในแล้วก็เอาตากแห้ง สำหรับเนื้อมันก็จะแจกจ่ายแบ่งปันกั๋น แก่นใหญ่อยู่เนอะด้า โอ้โห นี่มันเซาะมีดมาโบ๊ะกั๋นเนอะ ลุงวัตรไปเซาะมีดมาโบ๊ะกั๋นนะครับ แต่ โอ้ โอ้ โห เน็ตลุงวัตรเป๋นใดวันนี้นะ เน็ตลุงวัตรเป๋นใดบ่ฮู้ ว่าจะดีบ่ดีบ่ฮู้เนอะ เราก็จะโบ๊ะผ่อก่อนบ่เนาะ เราจะโบ๊ะผ่อก่อน มันจะโบ๊ะผ่อ โอ้ เน็ตลุงวัฒน์จะหลุดนะครับน่ะ อันนี้ลุงวัฒน์ขออนุญาตออกกำนะครับเนอะ เพราะว่ามันเน็ตมันหลุดครับ อันนี้มันหลุด
มันเป็นอะหยัง โทรศัพท์เป็นอะหยัง
ก็เน็ตมันหลุดนะฮะ เดี๋ยวขอกำ มันเป็นได้ปะ มันยังหลุดนี่